เดี๋ยวบ่าวหน่องจะเสี่ยงเซียมซีนะครับ ไม้หนึ่ง ไม้เดียว เป็นเลขบนก็ได้ หรือเลขล่างก็ได้ งวดวันที่ 16 ตุลา 66 ครับผม เบิ่งไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำ ไม้เดียว ไม้เดียวครับ ปู่ บ่าวหน่องสิเสี่ยงเซียมซีไม้หนึ่งเด้อปู่ ขอเป็นเลขล่างก็ได้ หรือตรงกับเลขธูปก็ได้เด้อปู่เด้อ สาธุ สาธุ ออกอย่างไวเลย เลขงามครับ เลขงาม 17 17 หรือ 77 ก็ได้ หรือ 11 ก็ได้ครับผม 17 77 ก็ได้ 11 ก็ได้ เดี๋ยวบ่าวหน่องสิแปลตัวเลขมาให้อีกเทื่อนึงนะครับเนาะ เดี๋ยวไปลุ้นเลขธูปนำกันครับ ว่ามื้อนี้เลขธูปสิเป็นตัวใด งวดวันที่ 16 ตุลา 66 ครับผม สวัสดีครับ ผมบ่าวหน่องครับ มื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่า มื้อนี้บ่าวหน่องอยู่วัดหลวงปู่หมุนครับ มื้อนี้บ่าวหน่องมาขอโชคกับปู่เนาะ งวดวันที่ 16 ตุลา 66 ครับผม เบิ่งไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและฟังนำ ส่วนตัวเลขสิเป็นตัวใด เดี๋ยวเราไปเบิ่งนำกันครับ บ่าวหน่องก็มาหาตัวเลขให้ทุกคนนะครับเนาะ ช่วงนี้ขนาดค่ำแล้วเด้ คนก็ยังมี คนก็ยังหลายอยู่ เดี๋ยวไปไหว้ปู่นำกัน แล้วก็ไปลุ้นเลขนำกันครับว่ามื้อนี้ตัวเลขสิเป็นตัวใด งวดวันที่ 16 ตุลา 66 ครับผม ไปเบิ่งเลขธูปตัวแรกครับผม บ่าวหน่องจุดขอหลวงปู่หมุนครับ งวดวันที่ 16 ตุลา 66 ครับผม เลขธูปชัดเจนครับ เลขธูปตัวแรกหมายเลข 0 ครับผม เลขธูปตัวแรกหมายเลข 0 สาธุ สาธุ เบิ่งไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำ ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่โชคและดวงนะครับ ตัวเลขสิเป็นตัวใด ก็เดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันครับ มักก็ซื้อไว้ คันบ่มักก็ผ่านได้ครับ บ่ว่ากันเนาะครับเนาะ บ่าวหน่องก็มาขอปู่ครับผม เซียมซีบ่าวหน่องเขย่าได้ 17 ครับผม 17 17 11 หรือ 77 ก็ได้ครับ บ่แน่ได้ครับ เลขอาจสิมาเบิ้ลอีกก็ได้ อิหยังก็เกิดขึ้นได้เบิดครับผม สาธุ สาธุ เดี๋ยวไปรอลุ้นเลขธูปตัวที่สองครับผม ตัวที่สอง ตัวที่สามเนาะ สาธุ สาธุ ปู่เอ้ย ให้ลูกหลานได้มีเงินใช้ปลดหนี้ปลดสินนี่เด้อปู่เด้อ หัวเลข หัวตัวที่สองกำลังมาครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งเลขธูปตัวที่สองครับผม เลขธูปตัวที่สอง ชัดเจนครับ หมายเลข 7 ครับผม 07 07 เซียมซีบ่าวหน่องเขย่าได้ 17 ครับผม 17 เลขธูปตัวที่สอง หมายเลข 7 ครับผม เบิ่งไว้เพื่อเป็นแนวทางเนาะครับเนาะ ผู้ใดมักก็ซื้อไว้เด้อครับเด้อ ผู้ใดบ่มักก็ผ่านได้ บ่าวหน่องมาขอหลวงปู่หมุน ทุกสิ่งทุกอย่างก็ขึ้นอยู่ที่โชคและดวงครับผม 07 ครับ งวดที่แล้วออก 02 งวดที่แล้ว 202 เนาะ งวดนี้สิติดศูนย์อีกก็บ่แน่คือกันเด้เนาะครับเนาะ ผู้ใดมักก็ซื้อไว้เด้อครับเด้อ 07 เดี๋ยวไปรอลุ้นตัวที่สามครับผม ว่ามื้อนี้สิเป็นตัวใด สาธุ สาธุ ดูให้จบแล้วทุกคนจะพบโชคครับผม ดูให้จบแล้วทุกคนจะพบโชค สาธุ สาธุ ขอบุญบารมีหลวงปู่หมุน มอบโชคให้ลูกหลานเด้อปู่เด้อ เฮ็ดหยังก็ให้ประสบความสำเร็จ เซียมซีเขย่าได้ 17 ครับผม 17 เดี๋ยวไปรอลุ้นเลขธูปตัวที่สามครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งเลขธูปตัวที่สามครับผม ไปลุ้นเลขธูปตัวที่สามนะครับเนาะ ดูให้จบแล้วทุกคนจะพบโชคนะครับ ดูให้จบแล้วทุกคนจะพบโชคครับ เลขนี่สิบ่อั้นอีกบ่ฮึ บ่แน่เด้เนาะ บ่แน่เด้ อ๋อ เลขงาม เลขงามครับผม เซียมซีบ่าวหน่องเขย่าได้ 17 เนาะครับเนาะ 17 เลขธูป 07 ดูให้จบนะครับ เดี๋ยวเลขธูปใหม่ เดี๋ยวบ่าวหน่องจังสิสรุปนะครับเด้อ มาเบิ่งไปนำกันนะครับเนาะ มารับโชค ขอบุญบารมีหลวงปู่หมุน มอบโชคให้ลูกหลานนะครับ นะ เลขธูปไหม้หมดแล้วครับ นี่ งามงามงามครับ 076 076 หรือสิเป็น 016 079 019 ก็ได้เนาะครับเนาะ เดี๋ยวบ่าวหน่องสิแปลตัวเลขให้เบิดทุกตัวละ แล้วก็เลขเซียมซีเนาะครับเนาะ 17 17 ครับผม เลขธูป 076 ครับผม 076 สาธุ สาธุ ปู่เอ้ย ผู้ใดเข้ามาเบิ่งช่องบ่าวหน่อง ผู้ใดกดไลค์กดแชร์ก็ให้ได้รับโชคไปนำกันสู่ผู้สู่คน งวดวันที่ 16 ตุลา 66 งวดว่าหั้นเลขล่างออก 66 เนาะครับเนาะ งวดนี้บ่แน่เลยครับ อาจจะออก 67 หรือ 76 ก็ได้ อิหยังก็เกิดขึ้นได้เบิดเนาะครับเนาะ สาธุ สาธุ เลขเซียมซี 17 ครับผม ผู้ใดเข้ามาเบิ่งช่องบ่าวหน่อง ก็ได้รับโชคไปนำกันสู่ผู้สู่คน คิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนา สวัสดีครับ ปู่ มื้อนี้ผมบ่าวหน่อง มาขอโชคกับปู่งวดวันที่ 16 ตุลา 66 ขอให้ปู่ดลบันดาลโชคลาภให้ลูกหลานสุผู้สุคนเด้อปู่เด้อ เบิดหนี้เบิดสิน คิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนาเด้อปู่ สาธุ สาธุ ปู่ เลขธูปนี่ขอให้มาในสามตัวท้ายลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 งวดวันที่ 16 ตุลา 66 เด้อปู่ สิเป็นตัวใด ให้มีโชคสุผู้สุคนเด้อปู่เด้อ สาธุ